วันนี้เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะล้อมเกลียวเนี่ย เอาเชือกเนี่ยล้อมเกลียวเนี่ย ให้สังเกตว่าเกลียวตัวเนี้ย เกลียวมันจะแคบ ให้เรา หมุนขยายเกลียวให้มันกว้างนะฮะ เกลียวมันกว้างหมุน ให้กว้างๆแบบพอดีนะครับ นี่กว้างกว้างแล้วกว้างกว่าเดิมนะ นี่เราก็เชือกที่เราจะล้อมเนี่ย เตรียมล้อมเลยครับ การขยายเกลียวนี่จะทำให้เราล้อมง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้ขยายเกลียวเนี่ย เวลาเราล้อมไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะปีนเกลียว โอเค เราก็ล้อม ล้อมง่ายครับ อันนี้สำหรับ ช่างถักเชือกที่ยังไม่รู้นะครับ หรืออาจจะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู ปรับเปลี่ยนจากวิธีเดิม หรือมือใหม่หัดถักก็ ลองดูได้ครับ ล้อมง่าย สบายเลยครับอันนี้ เกลียวเราจะ สวย ไม่ปีนเกลียวนะฮะ วันนี้ก็มาสั้นๆ ยังไงลองเอาไปทำกันดูครับ ขอบคุณครับ